BIS จัดใหญ่รวมตัวสมาชิกในงาน BIS Big Grand Opening ดึงระเบียบวาทศิลป์โชว์สร้างสีสัน เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดกันค่ะสำหรับบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลช้อปปิ้งแพลตฟอร์มของคนไทยที่คืนรายได้สู่สังคมค่ะ โดยล่าสุดค่ะ ได้รวมตัวเหล่าสมาชิกค่ะบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลช้อปปิ้งกว่าพันคน พร้อมกันนี้ค่ะ ยังได้จัดให้มีการประกาศเกียรติคุณนักธุรกิจอีกด้วย โดยได้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการค่ะ ได้มาเข้าร่วมในธุรกิจ โดยทำการตลาดภายใต้สโลแกนสร้างนักธุรกิจหัวใจเศรษฐี และยังได้เปิดตัวสถาบัน BIS Academy ค่ะ เพื่อเป็นการเรียนรู้สำหรับธุรกิจในยุคดิจิทัลกันค่ะ โดยภายในงานค่ะยังได้มีการรวมตัวคลังสินค้าทั่วทุกจังหวัดของ BIS ค่ะ นอกจากนี้ยังจัดใหญ่ค่ะเวทีแสงสีเสียงค่ะ กับการแสดงของหมอลำยืนหนึ่งค่ะ อย่างระเบียบวาทศิลป์เรียกได้ว่างานนี้สนุกสนานม่วนอกม่วนใจกันอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับสมาชิกบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลช้อปปิ้งค่ะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีมากนะคะ บริษัทเรานะคะได้ดำเนินธุรกิจมากว่า 15 เดือนที่ผ่านมานะคะ เราบุกและลุยนะคะ เปิดสาขาทั่วประเทศได้ถึง 70 กว่าสาขาด้วยกันนะคะ และวันนี้เป็นงาน Grand Opening ครั้งใหญ่ครั้งแรกของบริษัทเรานะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ยังมีมอบรางวัลให้กับทีมงานหรือให้กับสมาชิกที่เขาทำตำแหน่งได้นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานเกียรติยศให้กับสมาชิกของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานนะคะ ทีมคณะบริหารทุกๆท่านนะคะ เราทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างแพลตฟอร์มห้างสรรพสินค้าออนไลน์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อใครคะเพื่อตอบโจทย์ให้กับสมาชิกทุกท่าน ตอบโจทย์ให้กับนักธุรกิจนะคะ ตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการนะคะ และก็ตอบโจทย์ให้กับนักธุรกิจเครือข่ายด้วยนะคะ วันนี้บริษัทของพวกเรานะคะ เราอยากรวมทุกอย่างไว้ในห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะคะ ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ สิ่งที่หลายๆท่านต้องการก็คือความสุขนะคะ แล้วก็สร้างความสุขนะคะ สร้างความสุขให้กับ พี่น้องนะคะ ทั้งนักธุรกิจนะคะ นักธุรกิจเครือข่ายนะคะ เพราะว่าวันนี้ธุรกิจของพวกเราต้องบอกว่าเป็นระบบไฮบริดนะคะ เป็นทั้งแพลตฟอร์มห้างสรรพสินค้า แล้วก็เป็นธุรกิจเครือข่ายด้วยในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าใครนะคะอยากได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ หรือใครที่มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ให้นึกถึง BIS หรือใครต้องการอาชีพที่อิสระนะคะ ให้นึกถึง BIS ค่ะ ต้องบอกว่านะคะ แพลตฟอร์มของพวกเรานะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาแบบทันยุคทันสมัยนะคะ ถ้ามีคนสนใจนะคะ เข้าไป ดูที่เว็บไซต์ BIS ได้เลยนะคะ เราจะมีวิธีการขั้นตอนบอกทุกอย่างนะคะว่าจะดำเนินการธุรกิจยังไงนะคะ หรือจะเริ่มต้นลองใช้ผลิตภัณฑ์แบบไหน หรือแม้กระทั่งคนที่อยากจะเอาสินค้าเข้ามาร่วมในแพลตฟอร์มของพวกเรา หรือเอาเข้ามาจำหน่ายในแพลตฟอร์มของพวกเรา อันนี้นะคะเรามีช่องทางก็คือเว็บไซต์ของ BIS แพลตฟอร์มค่ะ กระแสตอบรับนะคะ 15 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราเริ่มลุยกันที่ออฟไลน์ก่อนนะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรามองไปถึงประเด็นการเข้าถึงนะคะ เข้าถึงผู้ค้าเข้าถึงผู้ใช้สินค้านะคะ เราก็เลยเร่งขยายสาขานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าภายในระยะเวลาเพียงแค่ 15 เดือนนะคะ เราสามารถขยายสาขาเพื่อรองรับสมาชิกหรือรองรับผู้บริโภคนะคะ ได้ 70 กว่าสาขา และแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ตอนนี้เราเปิดสำนักงานที่สปป.ลาวนะคะ แล้วก็เชื่อว่าภายในปีนี้นะคะ เราจะเปิดอีกสำนักงานที่มาเลเซียอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่า เราลุยกันแบบออฟไลน์ก่อนนะคะ ถ้าปีหน้านะคะเราจะพุ่งประเด็นไปที่ออนไลน์จริงๆนะคะก็ต้องบอกว่านะคะเรา อยากจะคืนความสุขให้กับหลายๆท่านนะคะ วันนี้นะคะไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคหรือปัญหาอะไรที่ผ่านมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว คือต้องบอกว่าเราเจอกันทั่วโลกนะคะ วันนี้ BIS ขอเป็นที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเป้าเป็นจุดรองรับในหลายๆคนที่ยังมองหาอาชีพไม่เจอ หรือเป็นจุดที่ให้หลายๆผู้ประกอบการนะคะที่ยังไม่มีจุดที่จะช่วยจำหน่ายสินค้านะคะ ตรงนี้เราก็ต้องบอกว่าเราอยากจะเปิดโอกาสให้กับคนเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินธุรกิจค่ะ